จ๊ะเอ๋ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ แต่ใส่เสื้อสีชมพูทำไม หืม พิงบุญ <laughs> ใครใส่ให้หนูลูก ใครใส่ให้หนู พ่อโอ๊ตเนาะ พ่อโอ๊ตใส่เนาะ พ่อโอ๊ตใส่แต่แม่เมย์เป็นคนเลือกให้ใช่ไหม <laughs> น้องพิงบุญ พิงบุญจ๋า ยิ้มให้แม่หน่อย อะไรแลบแลบลิ้นแป๊บแป๊บ ฟังเพลง ฟังเพลง
พี่เขาแถมไข่ให้ เพราะว่าลูกค้าประจำ
เหรอ
พี่แถมให้วะ
เหรอ
มันมันเนื้อหมูมันแบบหมดนะ หมูเป็นแบบมันๆอ่ะคือบอกไม่เอาหมูมันๆแล้ว
เอาพ่อมา พ่อมาอยู่กับลูกหน่อย พ่อมาอยู่กับลูกหน่อย นี่ คุณชาย คุณชายอะไรอ่ะ คุณชาย คุณชายรุด คุณชุดลายใช่ไหม <laughs> พิงบุญมองพ่อหน่อย ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูป พ่อแอคสนาน <laughs> แปวไปกินข้าวดีกว่าเนาะ